สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูแจ็คนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องออกกำลังกายอย่างไรในยุคโควิด -19 ค่ะ นักเรียนมีแนวทางยังไง ตอนนี้ใครออกกำลังกายแล้วบ้างเอ่ย เดี๋ยวถ้าออกกำลังกายมาแชร์ประสบการณ์ให้ครูแจ็ครู้บ้างนะคะ วันนี้ครูแจ็คก็มีเทคนิคเล็กๆสำหรับการออกกำลังกายที่ครูแจ็คปฏิบัติอยู่นะคะ แล้วก็มีความสุข ลองไปดูกันเลย
ก่อนอื่นก็มาดูว่าบ้านเรามีพื้นที่รกๆแล้วสามารถทำความสะอาดได้ไหม ถ้าทำได้ เริ่มทำเลยจ้า ถักๆขุดๆไปเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนมีพื้นที่ว่าง เราก็ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกต่างๆ ที่เราสามารถปลูกได้นะ
และเราก็จะได้เหงื่อเห็นไหม นี่คือการออกกำลังกายของครูแจ็คนะคะ เอาไปใช้ได้นะ และเราก็จะได้ผลผลิตแบบนี้
นี่คือผลผลิตที่ครูแจ็คเสียเหงื่อ และมีความสุข แถมยังมีผักสดๆไว้รับประทานอีกนะคะ ลองไปทำกันดู ถ้าใครสามารถทำได้ ครูแจ็คว่าดีมากๆค่ะ
วิธีการออกกำลังกายของครูแจ็คนะคะ ทุกคนออกกำลังกายกันแบบไหนบ้างเอ่ย ยังไงแชร์คลิปวิดีโอในการออกกำลังกายของแต่ละคนมาให้ครูแจ็คดูด้วยนะคะ เราจะต้องอยู่รอดในยุคโควิด ออกกำลังกายยังไงให้มีประโยชน์ วันนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย